ดีครับสวัสดีครับทุกคนมันเป็นปัญหาที่เรา เจออยู่บ่อยครั้ง แต่ว่า ก็ฝากด้วยนะครับฝากใครที่ ว่างงานนะครับแล้วก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานอย่างเช่นพวกเด็กการทำเวทีนะครับก็ลองติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวอาจจะ มารับมาเป็น เด็กทำเวทีได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องการบุคลากรที่คอย standby นะครับพอดีว่า เด็กๆเวทีเกิด งานติดๆกันแล้วเกิดการทำงานไม่ไหวขึ้นมานะครับแล้วก็อยากจะขอหยุดในทีนี้มันจะเป็นปัญหาในภายเบื้องหน้านะครับก็อยากจะฝากทุกคนใครที่อยากจะมา เป็นเด็กเวทีนะครับคอนวอยก็คือมาร่วมงานมาทำงานด้วยกันก็ ลองติดต่อเข้ามาแล้วก็สมัครเข้ามาได้นะครับ เห็นไหม อย่างที่ผมเคยบอกคือดวงอะ โชคชะตาคือดวงแบบว่า ดวงมันแบบว่าเหมือนดวงมันจะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ติ๊งอะพอผมจะพูดเปิดระบบติ๊งปุ๊บอะ ไปละผมมีปัญหาละเนี่ยเมื่อกี้ยังนั่งไม่ได้ไม่ถึง3 นาทีเลยมั้ง ติ๊งติ๊งติ๊งมาอีกแล้ว เรียกว่าไม่ถึง3 นาทีว่าเอาอีกแล้วมีปัญหาแล้วไม่ได้เปิดแล้ว เดี๋ยวพี่น้ำเดี๋ยวพี่น้ำฝึกงานเองค่ะได้ครับพี่น้ำมาเลยมันเป็นปัญหาที่ เราเคยเจอมาบ่อยอ่ะคือเป็นอย่างนี้แบบหนูไปทำได้ไหมไม่ไหวหรอกแรงไปเอาขอผู้ชายครับผู้ชาย ผู้ชายที่ว่างงาน ผู้ชายที่ว่างงาน คือ เราก็ standby ไปทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเวทีหรือว่าอะไรเราทำงานเนี่ย ถ้าอะไรที่มันเกินกำลังเช่นแบบการกระโดดข้ามจังหวัดแบบว่ากระโดดข้ามแบบว่า7-8 จังหวัดอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ให้เวทีของเราไปเราก็จะไปหาเวทีข้างหน้าเพื่อเป็นการ save ของเราแต่คือ อย่างว่าครับนานาจิตตัง คนเราเจอแดดหน่อยเจอลมร้อนหน่อยไม่มีข้าวกินหน่อยก็ บ่นกันแหละทั้งที่เราก็ standby ตลอดไหนจะให้ เงินลูกน้องมาตลอดนะครับมาหาข้าวกินหรือว่าอะไรเงี้ยแต่บางสถานที่มันหาของกินไม่ได้เพราะว่าอาจจะเข้ามาลึกหรือว่า ร้านค้าต้องตั้งเย็นหรือว่าอะไรเงี้ยครับผม ใช่ครับปัญหาลูกน้องมีทุกที่ครับมีทุกที่ มีทุกสถานที่เลยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามปัญหาเรื่องการ ตั้งเวทีลูกน้องการทำงานอะไรเงี้ยมันมีทุกที่มีอยู่ทุกที่ครับ ให้แก้ยังไงก็เกิด ให้แก้ยังไงก็ปัญหาเกิด ฝากทุกคนด้วยนะครับใครมีเพื่อนที่รู้จักหรือว่ามีคนที่ว่างงานอยู่หรือว่ามีคนที่ อยากจะ มาร่วมงาน นะครับมาร่วมงานกับทีมงานลิเกบ้านบารมี มาร่วมงานกับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็ มาเป็นคอนวอยก็สามารถที่จะมา ร่วมงานแล้วก็มาติดต่อได้เลยนะครับผม ยิ้มครับไม่มุ้ยพี่ไม่มุ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวก็ฝากติ๊งด้วยแล้วกันติ๊ง เดี๋ยวฝากติ๊งแล้วก็เดี๋ยวหน้าก็ยิ้มละ วันนี้เรามาเล่นในสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์ก็จะอยู่แบบขอบเขตเขาแต่โบสถ์เขาสวยมากเลยนะโบสถ์ที่วัดเนี่ยคือ สวยแล้วคือดีแบบดีเลยอ่ะโบสถ์เขาสวยเลย ฝากระบบซิงค์ให้กันด้วยครับทุกคน ทุกอย่างก็คือ กำลังใจแหละทุกอย่างคือขอแค่แบบ กำลังใจดีอ่ะมันก็ ไม่มีปัญหาหรอก อากาศดีไหมผมว่าเดี๋ยว คือตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนั้นโอเคใช่ไหมพี่น้ำตอนนี้5 โมงมันก็ไม่มีความร้อนไม่มีอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาไม่ทราบราคาเลยครับว่าค่าเก้าอี้เท่าไหร่คืนนี้ยังไม่ได้ทราบถึงราคาเลย นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณระบบติ้งครับผมมาแล้ว200 บาทระบบติ้งคนแรกมาแล้วทุกคน มาทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากระบบติ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะไม่เจอหลายวันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่วัด เทียนถวายนะครับ300 200 100ค่ะอ๋อพี่น้ำรู้ยิ่งกว่าแดดอีกเลยนะมาถึงงานแล้วยังไม่รู้เลย แล้วเนี่ยหัวโตมากเลยว่าจะไปตัดผมยังไม่มีเวลาไปตัดเลย วันนี้แสดงเรื่องยุพราชสามร่างครับเจ้าภาพคือขอเรื่องอะไรก็ได้ที่มีคู่จิ้นเยอะๆแล้วเขาก็บอกว่าก็สามร่างก็ได้เพราะว่ามันพระเอกนางเอก3คู่ไง มันก็เป็นคู่จิ้นเยอะๆวันนี้แถวนี้อากาศดีนะอากาศดีครับอากาศดีครับ ชาวปทุมธานีเหรอเกียร์สวัสดีครับ นอนไหนเมื่อคืนเนี้ยกลับบ้านเหรอ ยิ้มใหญ่มาแล้วยิ้มใหญ่วันนี้ยิ้มใหญ่มาไวคือตอนเนี้ยหน้างานมีโต๊ะมีครับมีเก้าอี้ขายครับ300 200 100ครับผม แล้วเหมือนเขาน่าจะจองกันไปครึ่งแล้วมั้ง ครับน่าจะใช่นะเพราะว่ามีป้ายติดจองไปครึ่งแล้ว ขอบคุณพี่ลาลิตาครับทิ้งสองใบแดงขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ก็เจอกันครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ เมื่อคืนไปดูน้องมาด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆครับ ถ้าวันนี้ขอสัก100ใบแดงอะ ทุกคนคิดว่าถึงไหม ทุกคนอยากติงทุกคนติงได้เลยนะคนละ100 200อะติงได้เลยนะฝากระบบติงด้วยนะครับตรงนี้นะ อยากไปเจออีกจัง นู่นถึงงานยังจ๊ะถึงแล้วครับเอ้ยยัง นู่นยังไม่มาต้องกินข้าวยัง
ยังครับ
เออ เดี๋ยวเขาจะเอาข้าวมาให้มั้ง ตอนเย็นเขาบอกแล้วเดี๋ยวเขาเอาข้าวมาให้
หนาวแน่บรรยากาศดีจัดเลยว่า
หนาวแน่
บรรยากาศดีจัดเลยว่าพี่ชาย
หนาวแน่ว่าน้องชาย วันนี้เรื่องอะไร เรื่องสามล่างครับ
แต่บรรยากาศมันน่าเล่นเรื่องสุมามาน มันบรรยากาศนะมันสุมามานอ่ะมันน่าเล่นที่แบบว่าเรื่องที่แบบว่าไม่ต้องใช้โจ๊กอ่ะ
มึงนี่นะ เอ้ย
ชาวสระบุรีเขา
แต่ เขาเดินมาบอกอยู่บอกวันนี้ขอแบบไม่ขอขำๆเลยนะไม่ขอฮาๆแบบฮาๆหนักๆเลยนะอะไรเงี้ย
ว่า ชอบหาสิ
อืม ยังหล่อเท่เลยครับ
ชอบไปชอบหาสิ
อืม
พี่เกมสวัสดีครับ เมื่อคืนนอนไหนพี่เกมนอนแถวนี้เหรอ กลับบ้าน
วันนี้ฝัดข้าวไหมนะ น้องอ้อชอบแซวพี่นะเว้ย
ว่า
อ้อบอกว่าชอบพี่ฝัดข้าว
เออเราผัดข้าวสวย เราผัดข้าวดี
ตอนนี้ฝัดข้าวไหมนะแต่คืนนั้นเห็นน้องฝัดข้าวอยู่นะ
ใครอะ
คือน้องอ้อม
อะไร
เวลาเห็นน้องอ้อมไปฝัดข้าวอยู่
อ๋อน้องอ้อมเห็นจ้าตรงจ้าเฮ้ยรีวิวไว้นี่ให้น้องอ้อมด้วย เดี๋ยวมาให้
คุณเติ้ลขี้เกียจเรียนเหรอใช่คุณเติ้ลว่าไงครับคุณมุกเติ้ลขี้เกียจเรียนวันนี้ อยู่พระสามล่างครับผมสามล่างสามล่าง
นะ สโลแกนกินแล้วตายคายแล้วรอด
เอ้ยจอน
เออเชียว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  รีวิวนี่ให้น้องอ้อมด้วย ไอ้สโลแกนกินแล้วตายคายแล้วรอดของน้องอ้อมเขา คอนเฟก
ฝัดกับฟ้ารุ่งจะปวดหัวอ๋อครับเอาทุกคนฝากด้วยครับน้องอ้อมณฐามณีนะครับก็คือคอนเฟกนะ
แต่ว่า
คอนเฟกออเดอร์นางเอกออเดอร์นางเอกนะครับผมเพจนางเอกแก้มป่องนะครับคอนเฟกนะครับ ของน้องอ้อมณฐามณีนะครับผมสโลแกนนั่นก็คือ
กินแล้วตายคายแล้วรอดอ๋อไม่ใช่ อันนี้มันสโลแกนกินจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะมันไม่ได้มาเท่านี้นะกินไปหมดแล้ว
อร่อย
สั่งได้ที่เพจนางเอกแก้มป่องณฐา
โอเค
ไปสั่งกันห่อละเท่าไหร่ไม่รู้ไปดูเอาเอง
ได้เลย